สวัสดีครับ เจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่กับ โกเบโก้ครับ SK 200 SM นะครับ รุ่น 10 ย่อส่วน ตอนนี้ก็ตักใส่ร็อกกี้ครับ 6 HE Turbo นะครับ 24 ก็ปั๊มเล็กครับ 260 ก็ปั๊มใหญ่นะครับ ก็ตัวปั๊มเล็กก็ปั๊มลมกับปั๊มเชื้อเพลิงก็จะอยู่ฝั่งเดียวกัน ปั๊มใหญ่ก็ปั๊มลมกับปั๊มเชื้อเพลิงก็คนละฝั่งนะครับ น่าจะ24ครับหรือไม่ก็26ครับคันนี้ ออกไป ตีโค้ง เพิ่งเจอกันวันแรกนะครับนี่คันนี้เพิ่งมาครับ เป็นรถยอดฮิตอีกรุ่นหนึ่งเหมือนกันในบ้านเราฝุ่นขึ้นไปสบายเลยดินแข็งตอนนี้ก็ท่อออกข้างอย่างเดียวเลยครับคุณลุงก็ออกมาแบบสบายครับนี่ถนอมรถมากครับลุง แกไม่ค่อยเหยียบนะนี่260ครับออกมาช่วงนี้ก็จังหวะชุลมุนครับนี่วิ่งได้วิ่งเอาครับโอ้การแสดงครับไปแล้วดันอย่างเดียวครับน้องบีก็เข้าฝั่งของวอลโว่นะครับนี่ก็เมื่อวานก็เห็นจอดอยู่อู่นะครับไม่รู้ว่าไปทำอะไร